ผมเปิดให้ก่อน
เอาได้ได้
สวัสดีครับแหมเจอกันอยู่ได้นะครับรถถังฝั่งธนนะครับกับช่องแท็กทูฟาร์มจระเข้นะครับใครอยากฟังเรื่องราวสนุกสนุกนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเด็กสปนะครับล้วงล้วงลับ
ครับผม
ตัดขุดเจาะกันไปเลยระหว่าง ผมกับสปแล้วก็เรื่องเอธาราธนมุกนะครับว่า
อ่า
มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไงเรื่องเล่าจะสนุกแค่ไหนนะครับก็
ครับผม
ฝากติดตามช่องแท็กทูฟาร์มจระเข้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆคลิปให้ติดตามกันนะครับผมกำลังโดนปิดแล้วกำลังโดนปิดก็คือมาปิดผมมืดเลยก็คือวันนั้นอะผมเรียบร้อยแน่นะครับเรียบร้อยแน่นอนยังไงก็เรียบร้อยแต่ช่วงบอกว่าได้แก้กับ
ได้
ชุด A แล้วก็ชุดมูซอยามินเนี่ยเข้ามาช่วย A บอก L มีอะไรบอกผมเลย A มันก็ติดให้นะ A A มันติดเลย A อะกับเพื่อนกับผมกับผมเลยแบบว่าผมเลยยอมรับเพื่อนคนนี้มาตลอดว่ามันเป็นเพื่อนที่แบบเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งเพื่อนที่ดีมากคนหนึ่งไม่ไม่เคยทิ้งไม่เคยอะไรเลยและเรื่องความแรงนะ
ครับผม
ผมก็มองว่ามันคือคือได้หมดเหมือนกัน A แม่งแรงแรงจ๋าเลยทีนี้มาเจอพวกสปเยอะกว่าเดิมก็คือเป็นบ้านสปเลยบ้านใหญ่เลยเป็นพวกบอสยีนพวกขวัญ
อ่า
ขวัญแล้วก็มีเพื่อนๆผมพวกไอ้หนาวพวกไอ้กันสป
ครับผม
อะไรพวกเนี้ย
ก็รู้จักคนเยอะนะแอลรู้จักสปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะครับสปรู้จักเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เหมือนมีปัญหาต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเอก็ไปมีปัญหากับพี่หนูอีกก็คือพอมีปัญหากับพี่หนูปึ้งเออยู่แดนสามย้ายไปแดนห้า
เออระดับ
ไอจีอยู่แดนห้าไอจีเก้านิ้วเด็กราชบุรีนะไอจีน่ะ สนิทกับพี่หนู ก็เลยรับปากกันเหมือนแบบว่าจะแก้
อ่า
จะแก้ก็คือรอแก้บนซอย พอรอแก้บนซอยเสร็จปุ๊บก็หาจังหวะ ออกมาตัดผม
อ่า
มันจะมีมันจะมีวันออกมาตัดผมช่วงซอยอ่ะ
ครับผม
ออกมาเสร็จปุ๊บไอจีอ่ะก็รับแปลงเลย
อ่า
รับแปลงรับแปลงแปรงสีฟัน
ครับผม
ออกมาแทง ออกมากดเอ ปุ๊บกดกับเข้าเบ้าตาเหมือนกันนะเอมันโต้มันโต้
ครับผม
เอแม่งก็โต้กระจายเหมือนกันโต้ไปมาเหมือนไอไอจีเสียเปรียบเพราะไอจีมันตัวเล็กด้วย
อ่า
ก็โต้กันไปโต้กันมาโต้กันมาโต้กันไปปุ๊บก็แยกย้าย
ครับผม
แยกย้ายปุ๊บก็ เรื่องยังไม่จบแค่นี้มันสาวต่อไปอีก
ตรงนี้
แล้วก็ มีจดหมายน้อยมาให้ชบแดนสี่เก็บผมอีก แต่เป็นคนเขียนจดหมายมาว่าให้ชบแดนสี่ออกจากแดนสี่ให้หมดให้ไปอยู่กับพี่น้องแดนนอกให้หมดเลยเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นฝั่งธนแดนสี่มันขึ้นแต่วัยหนุ่มแม่งแม่งเถื่อน
ครับผม เพื่อนปอต้องยอมรับแอลนะเพราะว่าแอลเนี่ยเขาก็เอาเอาสปมาตลอดนะครับ
ใช่ผมก็เอาทุกเม็ดเหมือนกันนะแบบว่า
ทุกยุคทุกยุคทุกเรือนจำนะ
ทุกวันนี้เราก็คบกันเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิม
พร้อมกัน
เรามาเล่าถึงความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเด็กสมุทรปราการนะครับสปครับพอออกมา ความสัมพันธ์สปกับเราก็ยังเหมือนเดิมผมก็ยังข้างใน ผมทำตัวยังไงข้างนอกผมก็ทำตัวเหมือนเดิม ไม่ไม่มีเปลี่ยนเลยทุกครั้งไม่เปลี่ยนขวัญก็ไม่เปลี่ยนเราก็เลยแบบไปต่อกันได้ไปมาหาสู่กันนะครับทุกวันนี้
อ่า
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่